สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายบรรพต ศรชัยนะครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับ ปฏิบัติการประจำตำบลหนองขนามนะครับวันนี้นะครับสีผ้าพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับเกษตรกรต้นแบบนะครับ ที่เขาร่วมโครงการ Agri-map นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า กับผมชื่อนายวันชัย อุ่นเมืองครับ ไอ้ชื่อเล่นชื่อว่าโรเบิร์ตก็ได้ครับเออเป็นเกษตรกรต้นแบบตำบลหนองขนามครับ
ครับผมอ่าไอเบิร์ดนะครับเนาะก็เอิ้นง่ายๆนะครับว่าไอเบิร์ดนะครับเนาะ
ครับเออไอเบิร์ดครับ ครับ
อ่าที่เขาร่วมโครงการ Agri-map เนาะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
หกสิบสี่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอสอบถามไอเบิร์ดนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี่เป็นปลูกอีหยังครับจักไรเนาะครับ
ปลูกเขาครับหม่องนี้ประมาณห้าไร่ครับที่นี่ครับ
หาไร่นะครับหลังจากหันนะครับอ่าหลังจากปลูกเขาแล้วปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าได้เขาร่วมโครงการ Agri-map
ครับเพิ่นทางเกษตรเพิ่นมีโครงการอันมาสนับสนุนเกษตรไอ้มาสนับสนุนเกษตรกรนะครับผมก็เลยเข้าร่วมโครงการ มันก็เป็นโครงการ Agri-map นะครับผมก็เลย อยากได้น้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็เพิ่นก็มาไปอบรมสองสามเที่ยก็ได้ต้นไม้มาปลูกครับก็มาปรับที่หน้าครับ
เฮ็ดเฮ็ดจังไดครับอ่าเฮ็ดหมายถึงว่าเราเปลี่ยนจากที่นา
มาใช่ ครับจากที่หน้า
เรามาปลูกพืชแนวอื่น
มาปลูกทางอื่นเฮ็ดเป็นโคกหนองนาครับบัดนี้อันอันทางทางหน่วยงานอันพ่อชอบเพิ่นก็มีโครงการเอาอันโคกหนองนามาให้ก็เลย เอาอีกครับประธานนี่ก็เลยเป็น พอดีกันเลยนะครับประธาน
โอ้หมายถึงมาเมื่อก่อนเราปลูกข้าวหาไร่เนาะปลูกข้าวหาไร่บานนี้นะครับปัจจุบันนะครับเพิ่นเปลี่ยนจากปลูกข้าว
แม่นครับ ครับ
มาปลูกพืชอย่างอื่นซึ่งเป็นมีไม้ผลมีพืชหยังแหน่ครับในพื้นที่เรา
มีพืช มีมีมีเบิดคนแนวเกี่ยวเบิดคนแนวนะครับมีข้าวหัวจิงไข่มีต้นไม้พวกไอ้ ต้นไม้ธรรมชาติมาย่งมาย่างก็มีครับบ้านก็มีพวกอาหารพวกกินได้กับพวก ไอ้บักซีดาผักเงาะหมักทุเรียน หมักเขียบ หมักฮุงก็ใช่แหละบาทานหลายครับมันมีหมดหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่บงหวาน บ้านนี้ก็ไม้ป่าก็มีครับมีมีคนแนวครับ
อ่าเอาเอาจังซี่เนาะเดี๋ยวไม่ไม่ที่ให้ผลผลิตแล้วตอนนี้ผลผลิตที่ออกจากสวนเฮาพื้นที่หาไร่นี่นะครับไม่มีผลผลิตหยังไปออกมาจากผลผลิตจากสวนเฮาเนี่ยครับ
มีหมักซิดาครับ
มักซีดาอ่ามักซีดา
หมัก เออหมักซิดาแล้วก็หน่อไม้
หน่อไม้
มันก็มะฮง
บักฮุ่ง
เออมะกล้วย
บักกล้วย
นี่ตัวอันตัวหลักคือมะกล้วยครับ มะกล้วยนี่หลายครับมะกล้วย
บักกล้วยหลายเนาะบาดนี้หลังจากมีผลผลิตแล้วเฮาจัดการผลผลิตจังไดครับเอาไปขายไสเอาไปแจกพี่น้องหรือเฮ็ดจังไดครับต่อจากผลผลิตเฮา
ไปตลาดครับไปขายตลาดทุกตลาดนัดครับ
ตลาดนัด
ตลาดนัดครับบ่บ่บ่คู่กันครับมีกันอันพวกผักเสริมอะไรกับพวกมีมีไอ้ ซี่หอม
อ่ามีผักเนาะ
ต้นต้นบัวผักกับผักนี่แหละครับผักตั้งสายผักที่หอมผัก มุลผ้ากะเพรามีเบิดแหละครับอยู่นี่
มีผลผลิตออกไปขายตลาดทุกวันเนาะวันตลาดนัดเนาะทุกวันนัดแล้วก็
ทุกวันวันนัดครับ ทุกวันนัด
อ่ารายได้เนาะรายบอกถึงรายได้นิดนึงนะครับเมื่อก่อนที่ปลูกข้าวนะครับได้ขายข้าวปีละเทื่อเนาะ
ครับแม่น
ปีละเทื่อบัดหลังจากที่เขาลองโครงการ Agri-map ปรับเปลี่ยนพื้นที่รายได้เฮาเป็นจังไดเนี่ยครับรายได้เฮา
ก็พ่ออยู่รอดครับพ่อพ่อพ่อพอได้ครับใครก็เฮ็ดเขาครับ
มีรายได้เข้าทุกมื้อเนาะ
ทุกทุกทุกวันนัดนะครับ
ทุกวันนัด
อาทิตย์ละ สองพันสามพันนี่แหละครับ
ครับก็คือหมายถึงว่ามันมีรายได้ประจำตลอดเนาะครับใครก็ขายข้าวปีละเทื่อ
พอประมาณแล้วครับ ครับมีแต่ แม่นครับ
นะครับเนาะอ่าแล้วก็บอกนิดนึงครับอ่า ความรู้สึกเนาะความรู้สึกที่เขาร่วมโครงการกับทั้งสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับอ่าที่ในร่วมโครงการของ Agri-map ปี หกสี่เนาะมีการอบรมแจกกระบวนการอ่าองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับนะครับรวมถึงปัจจัยที่สนับสนุนในการปลูกพืชเนาะความรู้สึกของเราที่มีต่อโครงการนี้เป็นจังไดเนี่ยครับเป็น
ครับ ครับครับ ดีครับดีครับคือ
ดีแบบใดมาฟังพี่น้องเขาฟังจักหน่อยหนึ่ง
มีโอ้ยคันอยากให้คนเฮ็ดนำอยู่ครับแบบนี้ครับดีมันมีรายได้เข้ามาหาเราตลอดนะครับ ก็มีคนลางเทื่อคนก็ยังมาเบิ่งงานนำเราก็มีหลายมาเบิ่งสวนโอ้ยคือดีแท้เขาว่า ก็อยากมาเบิ่งมีอยู่นี่มีฮอดเฮ็ดนาด็อกเตอร์บ่เด้ครับอยู่นี่ครับ
หน้าด็อกเตอร์
เออมีนาด็อกเตอร์พร้อมเด้ครับอยู่นี่นาเกษตรอินทรีย์นะครับ เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เอง ครับอยู่นี่ครับ
โอ้อยู่ในอยู่ในสวนเฮานี่มีหลายกิจกรรม
ครับ มีหลายกิจกรรมครับมีทั้งเขาทั้งนาทั้งไม้ผล
มีทั้งเขาทั้งหน้าทั้งไม้ผล เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์
แม่นครับ
เกื้อหนุนกิจกรรมกัน
แม่นครับมีงัวมีหมูมีปลากับหนองกับสี่หาบ่อนี่แหละครับหนองหนองปลา
สี่หาบอสอ่ะมาในถามความรู้สึกอนาคตเนาะอนาคตเฮานี่ สีเสริมสีกิจกรรมสีเฮ็ดหยังเพิ่มเติมบ่ ในในแปลงของเฮา
ก็จะเฮ็ดอยู่ครับ
มีโครงการวางแผนไว้ว่าจังไดครับต่อไป
วางแผนไปบ่ต่อไปนี่ก็ว่าสิเอาอันกล้วยออกแน่ก็จะปลูกพืชไอ้ใส่ในหลุมต้นกล้วยที่เราเอาออกเราไปปลูกใหม่ครับเราก็จะปลูกพืชที่อันระยะยาวตัวนี้ครับ ปลูกพืชระยะยาวพวกบักบักเงาะบัก ทุไอ้บักลำไยทุเรียนอะไรจังซั่นนะครับ
ปลูกไม้ผลเพิ่มเติมเนาะ
ปลูกไม้ผลเพิ่มเติมครับ
ปลูกไม้ผลเพิ่มเติม
แล้วก็อยาก ปลาลงใส่บ่อ บ่อละหมื่นสองหมื่นตัวนี่คือสิ จังไดล่ะจังว่าบ่มีทุนอีกต่อไปนะครับ
ก็ค่อยขยับขยายเนาะครับเนาะไอเบิร์ดเนาะ
เออพอขยับขยายไปครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสุสุนิรัตน์ชาลีแก้วนะคะ เกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิงอ่าแปลงเกษตรกรตัวอย่างนะคะอ่าก็คือแปลงของพี่วันชัยอุ่นเมืองนะคะหรือว่าพี่โรเบิร์ตนะคะ ซึ่งอยู่บ้านแหลมทองตำบลหนองทะนามนะคะอำเภอกุดข้าวปุ้นเฮานะคะ จะมาเบิงว่าแปลงแปลงนี้นะคะ เพิ่นเขาร่วมโครงการ Agri-map นะคะ หรือว่าการปรับเปลี่ยนพื้นที่ อ่าไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือมาเปลี่ยนเป็นเพิ่นปลูกเป็นแปลงปลูกไอ้ผสมผสานนะคะ ก็จะมีมีบักซีดานะคะ มีบักฮุ่งมีไผ่นะคะ แล้วก็มีอ่าพืชผักนะคะ มีข่ามีบักนาวนะคะ เป็นพืชผสมผสานแล้วก็กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า ซึ่งอันพ่อเขาร่วมโครงการนี้แล้วนะคะเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้ จากแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวพื้นที่ห้าไร่นะคะเพิ่นเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวบัดนี้เพิ่นพ่อเพิ่นเขามาร่วมโครงการ Agri-map นะคะกับทางอ่าเกษตรนะคะอ่าทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะคะเพิ่นก็ได้มาปรับเปลี่ยนการปลูกอย่างที่อันนั้นดีที่สุดก็คือใจนะคะเพิ่นมีใจรักในด้านการเกษตรนะต้องการเปลี่ยนแปลงเนาะซึ่งแต่ก่อนเฮามีแต่เฮ็ดอันเฮ็ดนาอย่างเดียวกลับมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชผสมผสานเฮ็ดให้เพิ่นมีมีเงินนะคะรายได้เข้าสู่ครอบครัวอาทิตย์ละ สามสี่ พันพุ่นเด้ค่ะ ก็คือว่าไอ้แนวที่ปลูกเนี่ยไปขายไสนะคะ ซึ่งโซนนี้มีตลาดนัดชุมชนนะคะ ขายได้อาทิตย์ละสองมื้อสามมื้อพุ่นค่ะเพิ่นไปขายเอง แล้วในการไปขายเองเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้นะคะ มีรายได้แล้วก็ฮู้นำว่าอันตลาดนี่เพิ่นอยากได้พืชอิหยังแหน่นะคะก็เป็นการเอามาที่นี่เป็นการวางแผนการตลาดหรือว่าตามคอนเซปต์ที่ว่าตลาดนำการผลิตนะคะ ก็คืออ่าก็มีการวางแผนปลูกผักจังซี่นะคะเพื่อเป็นพืชหมุนเวียนขายได้ตลอดทั้งเดือนทั้งปีจังซี่นะคะเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้ค่ะ และก็แปลงนี้นะคะ เป็นแปลงตัวอย่างพร้อมที่จะให้ทางพี่น้องนะคะ มาเรียนรู้นะคะ ซึ่งเพิ่นเปิดกว้างเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปทางสำนักงานเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้นได้เลยนะคะ ในการที่จะมาเข้าเบิ่งเรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ